เธอไม่เคยฟังฉันเลย เธอไม่ได้ยินสิ่งที่ฉันพูด เธอไม่เข้าใจสิ่งที่ฉันกำลังจะสื่อสาร คุณเอาชนะคนที่กำลังมีอารมณ์ด้วยเหตุผลเป็นไปไม่ได้เลย สิ่งที่เราจะต้องทำคือเราได้ยินเขาก่อนไหมว่าเขากำลังรู้สึกอะไร เขากลัวอะไร เขากลัวว่าเราไม่ใส่ใจงานหรือเปล่า ไม่ให้เกียรติเขาหรือเปล่า ทำให้เขารู้สึกไม่ปลอดภัยหรือเปล่า คุณจะส่งงานช้าหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่ภายใต้สิ่งที่เขาพูด Listening Intelligence จะสอนให้คุณเป็นนักฟังชั้นยอด คำว่าฟังที่ดีมันฟังอะไรบ้าง ฟังสิ่งที่เขาไม่ได้พูดค่ะ คนส่วนใหญ่จะฟังกันที่ระดับของคอนเทนต์ ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร แต่ไม่เคยได้ยิน context เพราะสิ่งที่เขาตอบคุณเขาตอบในระดับแค่คอนเทนต์ แต่เขาไม่ได้ยินว่าคุณรู้สึกอะไร เขาไม่ได้ยินว่าคุณกลัวอะไร คุณต้องการอะไร คุณให้คุณค่ากับอะไร เขาไม่ได้ยินแม้กระทั่งคุณเจตนาอะไร ปรารถนาดีในตัวคุณ เขาไม่ได้ยินเลยสักนิด นั่นแหละค่ะ จึงทำให้เราไม่เคยได้ยินสิ่งที่คนตรงหน้าพูดอย่างแท้จริง สิ่งที่คุณจะได้ไปในคลาสนี้เลยคือความเข้าอกเข้าใจแบบลึกซึ้งในความสัมพันธ์ เพื่อเป็นฐานรากสำคัญสำหรับการสื่อสาร คือเราต้องเข้าใจคำว่า listening intelligence นะคะ listening intelligence แปลว่าฉลาด ฉลาดในการฟัง ไม่ใช่ listening เฉยๆนะคะ เราไม่ใช่ฟังเฉยๆ แต่เราต้องฟังอย่างฉลาด ฟังให้ได้ยิน สิ่งที่เขาต้องการ สิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขาไม่ได้พูด สิ่งที่เป็นเจตนาของเขา แล้วสามารถตอบได้ในเวลาที่ถึงเวลาพูดของเรา ครูลูกแก้วเป็นคนที่เชี่ยวชาญในเรื่องของ mindset การสื่อสาร storytelling presentation ค่ะ เป็นคนที่สอนแล้วสนุกมาก มันมาก เป็นคนที่สอนแล้วคนรุ่นเก่าก็ชอบ คนรุ่นใหม่ก็รักค่ะ ใครที่ได้เรียนกับครูลูกแก้วนะคะ จะพูดเป็นคำเดียวเลยค่ะว่าได้ประโยชน์แล้วก็สนุกตลอดคลาสค่ะ